ชายคนหนึ่ง หยุดรถที่ร้านขายกระเช้าดอกไม้ เตรียมจะสั่งกระเช้าดอกไม้ไปทางโทรศัพท์ เพื่อให้ทางร้านโทรศัพท์ติดต่อร้านดอกไม้อีกเมืองหนึ่ง ให้ส่งดอกไม้ไปอวยพรวันเกิดแก่แม่ของเขา ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร เมื่อเขาลงจากรถยนต์ เขาเห็นเด็กผู้หญิงอายุราวห้าปี นั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าร้าน เขาจึงถามไปว่า ร้องไห้ทำไม มีอะไรให้ช่วยไหม เด็กหญิงตอบทั้งน้ำตาว่า หนูอยากซื้อดอกกุหลาบสีแดงไปให้แม่ ดอกกุหลาบราคาดอกละห้าบาท แต่หนูมีเงินแค่บาทเดียวเท่านั้นเอง ชายคนนั้นยิ้มและบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงจะซื้อให้หนูเอง แล้วเขาก็จ่ายเงินห้าสิบบาท ซื้อกุหลาบสีแดงจำนวนสิบดอกให้แก่หนูน้อย แล้วถามว่า แล้วตอนนี้แม่ของหนูอยู่ที่ไหน หนูจะพาลุงไปหาแม่ของหนูด้วยได้ไหม หนูน้อยตอบตกลง บอกว่าแม่ของหนูอยู่ใกล้ร้านขายดอกไม้นิดเดียวเอง เดินไปเดี๋ยวก็ถึง เด็กหญิงพาชายใจดีผู้มีน้ำใจไมตรีออกจากร้าน เดินผ่านเข้าไปในวัดที่อยู่ใกล้ร้าน เข้าถึงศาลา ซึ่งมีศพที่เพิ่งจะเสียชีวิตมาไม่กี่วันตั้งอยู่ หนูน้อยหยิบดอกกุหลาบสีแดงช่อนั้นเข้าไปกราบหน้าศพ ซึ่งมีผู้ลูกผู้หญิง ยังสาวตั้งอยู่ และร้องไห้สะอึกสะอื้น ชายใจดีเดินกลับมายังร้านดอกไม้แห่งเดิม ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เขาบอกยกเลิกการสั่งดอกไม้ทางโทรศัพท์ที่เตรียมส่งไปให้แม่ แต่ซื้อกุหลาบช่อใหญ่ แล้วขับรถใช้เวลาห้าชั่วโมง ตรงไปหาแม่ของเขาซึ่งอยู่ห่างออกไป สี่ร้อย กิโลเมตรในคืนนั้นเอง ความหมายของวันวาเลนไทน์ คงไม่ใช่แค่เพียงการมอบดอกไม้ให้แก่กัน หรือซื้อช็อกโกแลตให้เท่านั้น แต่ความหมายอยู่ที่ตัวคุณเอง คุณได้เอาใจใส่ คุณได้คอยดูแล คุณได้คอยทนุถนอม คุณได้รดน้ำ คุณได้พรวนดิน คุณได้ใส่ปุ๋ยให้กับต้นรักของคุณ เพียงพอหรือไม่ และความรักควรออกมาจากข้างใน ในใจของคุณ คุณสามารถทำให้ทุกๆวันของคุณเป็นวันแห่งความรักได้ ความรักที่แท้จริงอยู่ไม่ไกล อยู่ในใจคุณ อยู่ข้างๆกายคุณ เป็นคนที่รักคุณ รักคุณมากที่สุด คือรักจากพ่อและแม่ของคุณนั่นเอง